สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผสมผลไม้ยืนต้นวันนี้นะคะ เก่งจะมาทำความสะอาดรอบทรงพุ่มนะคะ น้องทุเรียนนะคะ น้องทุเรียนของเก่งเนี่ยค่ะ ปีนี้อายุได้ประมาณสามปีเนาะสามปีหรือว่าสามขวบ แล้วก็เพื่อนๆก็มาดูกันนะ ว่าวันนี้เก่งจะทำความสะอาดรอบโคนสำเร็จไหมนะคะ กับการทำความสะอาด นี่น้องทุเรียนของเก่งนะคะ ต้นนี้อ้วนมาก เอาต้นนี้ก่อนดีกว่า มา เอาต้นนี้ก่อนนะ มา ทำความสะอาดรอบทรงพุ่มต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มาดูว่าเก่งทำสำเร็จไหมโอ้ อ่ะ มาค่ะเพื่อนๆ นี่ เก่งทำสำเร็จนะคะ หนึ่งทรงพุ่มนะคะ เป็นยังไง หนึ่งทรงพุ่มนะคะ สุดยอดนะ ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ ลงมือทำนี่ค่ะ ออกกำลังกายไปด้วยในตัวนะคะ นี่ หนึ่งต้นสวยงามมากเสร็จแล้ว นี่นะคะ สุดยอดอ่ะเอาละ เดี๋ยวไปดูต้นที่สอง เหนื่อยเหมือนกันนะนี่ ไม่เป็นไรค่ะไปลุยต้นที่สองถ้ายังไง เหนื่อย เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้เก่งนะไป เดี๋ยวไปต้นต่อไปนะคะเพื่อนๆนี่ ต้นนี้โอ้โหรกเป็นพิเศษเลยรกเป็นพิเศษนะอ่ะเดี๋ยวลงคลิปก่อนนั่งพักก่อนไม่ไหวเหนื่อย <laughs> ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสอยู่กับน้องๆทุเรียนไปแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ